โอเคนะครับก็ทางนู้นก็เป็นรถสินค้าปูน นะครับโอเค ก็จะมาดักถ่ายขบวน962นะครับ รีบข้ามเลยฮะ โอเค เป็นรถสินค้าปูน605นะครับ ก็น่าจะเป็นรถสินค้าที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน นะครับ มาผิดเวลาหน่อยช่วงเช้าไม่เป็นไร นะครับ โอเค ก็จะรอรีกับขบวน962นะครับเป็นรถพิเศษนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาชุดของหน่วยพิเศษที่8เมื่อวานพ่วงมาด้วยหรือเปล่ายังไม่ทราบ นะครับเดี๋ยวรอดูกันเนาะ ตอนนี้ก็เกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับที่ชุมแสง ก็เปิดทางปกติเมื่อตอน 7:20 ที่ผ่านมานะครับ70150เหมือนโดราเอมอนนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าโดราเอมอนนะ เป็นปูนล้วนนะครับขบวนนี้ แต่ในทางกลับกันครับ บางวันก็พ่วง ตู้คอนเทนเนอร์มาด้วยนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้มาเดี๋ยวขอไปดูห่วงแป๊บหนึ่ง ไหนดูสิ โห หลากหลายขบวนมาก600 606 1012 602โอ้หลายขบวนจังวะวันเนี้ยดูดิ อันนี้นะตอรีกับ962นะครับ โอ้ อะไรมันจะเยอะปานนั้นท่านผู้ชม ก็รถสินค้าปูนก็ไม่ค่อยได้ถ่ายหรอก นะครับนานๆที่จะถ่ายลงช่องบ้าง นะครับ หลีกหลายขบวนมากเลยฮะวันนี้ หลากหลายขบวนโทษไม่ใช่หลีกขบวนหลากหลายขบวน นะครับ แบตผมจะหมดแล้วเนี่ยนะครับ เหลือ70กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ เดี๋ยวต้องไปชาร์จ นะครับ 600ผมไม่ทราบว่าเป็นขบวนอะไร นะครับ606อันนี้ก็ไม่รู้1012อันนี้ก็ไม่รู้แต่602เนี่ยเป็นรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ นะครับ โอ้โห น่าจะเกิดจากสาเหตุเมื่อคืนด้วยมั้งที่รับผลกระทบอะนะครับจึงล่าช้าตามๆกัน โอเค เนี่ยน่าจะรอลีกอะ962นะครับ อ๋อขอโทษไม่ใช่600ขอโทษ630วังกาขอโทษด่วนดำด่วนดำ ด่วนดำด่วนดำ แต่606 1012นี่แหละ เดี๋ยว เขาผมเห็นเป็น600โทษในสายเหนือไม่มีโทษนะครับ เป็น630ไปที่ไปหลีกที่วังกา606บางมุนา1012หอไกล602ที่ตะพานหิน นะครับ โอเค รอหลีกกับ962อยู่ นะครับ ตอนนี้ตามมืด โดนแดดไม่ได้ นี่นะครับเป็น630โทษผมเห็นเป็น600โทษเป็น630 606 1012กับ602รอวนไป นะครับ โอเคมาแล้วฮะ น่าจะเป็นชุดของหน่วยพิเศษที่8มั้งครับ ก็เลยเปลี่ยนจากเลข8เป็น962นะครับ โอเคมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอเคเร่งเครื่องมาอย่างเต็มกำลัง เป็นชุดของเมื่อวานนะครับนะที่ตกค้าง นะครับเพราะว่าส่งผู้โดยสารไปรถบัสหมดที่บางมูน่า โอเคมาแล้วฮะมาแล้ว962นะครับ มันก็คือขบวน8หรือเปล่า โอเคผมยังไม่ทราบ นะครับเดี๋ยวมารอดูกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ1012กับ606เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรเนาะ นะครับ แต่630เป็น บึงพระแหลมฉบัง นะครับเห็นเป็น600โทษ โอเค โอเคมาแล้ว962นะครับน่าจะเป็นชุดของหน่วยพิเศษที่8เมื่อวาน นะครับแต่แค่เปลี่ยนเลขเฉยๆ นะครับน่าจะผ่านไม่น่าจะจอด นะครับเพราะว่าผู้โดยสารไปหมดแล้ว นะครับ โอเคมาแล้วฮะ962ขอเรียกว่าด่วนพิเศษแล้วกัน นะครับเพราะว่ามันคือขบวน8เมื่อวานนี้เอง นะครับ โอเคใช่นะครับใช่ โอเค วันนี้อยู่กันยาวๆนะครับ อยู่กันยาวๆนะครับ อุ้ยหลวงพ่อข้ามทางรถไฟ โอเค เป็นชุดของด่วนพิเศษที่ 8 นะครับ แต่เปลี่ยนจากเลข 8 เป็น 962 นะครับ ขอเรียกว่าด่วนพิเศษ 962 นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ มันคือขบวน 8 นั่นแหละ แต่แค่เปลี่ยนตัวเลขเฉยๆ โอเค สีเขียวคือผ่านนะครับ ผ่าน โอเค มาแล้วครับ ด่วนพิเศษ 962 ค่อยๆมานะครับ ตรงเขียวนี่ผ่านนะครับ มีผู้โดยสารไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ โอเค ไม่มีผู้โดยสารสักคนหนึ่งนะครับ ไม่มีเลย ว่างเปล่านะครับ แสดงว่าผ่านอย่างเดียวไม่จอดสถานีอะไรทั้งสิ้น นอกจากมันจะมีหลีกเท่านั้นถึงจะจอด โอเค ไปยังสวยงาม 962 นะครับ โอเค ถ้างั้นขอจบคลิปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวแบตไม่พอ